สวัสดีครับแฟนๆรายการของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง นำเสนอให้สาระความรู้เกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกษาปณ์ที่ผ่านมานะฮะ ต่อมาป.ปลาก็มาเป็นช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ จำหน่ายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการนะฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นจะพา เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมาดูเหรียญห้าบาทฮะ เป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนฮะเป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนถ้าเป็นเหรียญห้าบาทปกติธรรมดาที่เราใช้จ่ายไม่มีความนิยมเลยเนี่ยก็คงยังไม่เอามานำเสนอนะฮะแต่เหรียญนี้ ป.ปลา ได้เข้ามาสามรู้สึกจะสามเหรียญฮะเมื่อวานนี้ป.ปลาก็เลยเอามานำเสนอฮะก็คือเป็นเหรียญห้าบาท หมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกฮะ เป็นเหรียญหายากติดอันดับที่สองนะฮะสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ส่วนอันดับที่หนึ่งก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่เราจะมา พูดถึงวันนี้ก็คือเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกฮะ ยอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชม หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนี่คือข้อมูลด้านจำนวนการผลิตนะฮะ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะท่านผู้ชม ถ้าย้อนหลังไปประมาณแปดปีเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมฮะเหรียญนึงเนี่ย มีราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะฮะถ้าหากป.ปลาเนี่ย จำข้อมูลไม่ผิดเลยนะฮะ เหรียญหนึ่งเนี่ยขายกันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ถ้าย้อนหลังไปประมาณแปดปีเก้าปีที่ผ่านมานะฮะ กว่าจะใช้เวลามาถึงเหรียญละสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนี่ฮะใช้เวลากันสิบปีเลยท่านผู้ชม แต่พอมาถึงวันนี้ก็ยังดีนะฮะว่าเขามีราคาเกินหน้าเหรียญเพราะว่ายุคนี้ตั้งแต่ พ่อหลวงรัชเก้าเราท่าน ทรงสวรรคตเนี่ย เหรียญของท่านทุก ทุกทุกชนิดราคาเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาสูงฮะเพราะหลายคนประชาชนชาวไทยเนี่ย นิยมที่จะเก็บไปสะสมฮะนิยมที่จะเก็บไปสะสมฉะนั้นเหรียญของพ่อหลวงรเก้าเราเนี่ยก็จะมีราคากันฮะเอาเป็นว่าเหรียญธรรมดาในช่องป.ปลานะพูดถึงเหรียญสิบบาทนี่ก็หรือเหรียญห้าบาทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดฮะก็ยังมีนักสะสม เราเราชาวบ้านหรือเปล่านะประมาณนี้เหมือนชาวบ้านแบบป.ปลาเนี่ยก็ยังมีนะท่านผู้ชมมีมาถามนะฮะ มีมาถามว่ามีเหรียญนั้นเหรียญนี้ขายไหมสภาพผ่านใช้หรือสภาพ ใหม่เลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะทุกปีพศนะฮะแทบจะมีคนถามอยู่พอสมควร ฉะนั้น เหรียญพระหลวงรัชกาลเก้าเราเนี่ยก็ สร้างกระแสในวงการนักสะสมให้มีความนิยมกันมากขึ้น มากขึ้นนะฮะ อย่างเช่นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะนะ ก็ มีราคาขึ้นมา เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะปัจจุบันวันนี้ก็ถ้าเหรียญผ่านใช้จริงๆนะท่านผู้ชม ก็เริ่มกันที่จริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชม น่าจะประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยถึงสี่ร้อยถึงห้าร้อยประมาณนั้นนะฮะราคาที่ซื้อขายเปลี่ยนมือกัน ประมาณนั้นนะฮะที่จริงแล้วเนี่ยเริ่มจากสามร้อยด้วยซ้ำฮะ เริ่มจากสามร้อย ก็คือเหรียญเนี่ยที่ผ่านใช้มาเนี่ยถึงแม้จะเป็นห้าบาทเหมือนกันนะท่านผู้ชมปีเดียวกันเนี่ยการผ่านใช้ไม่เท่าไม่เท่าเทียมกัน บางเหรียญก็ผ่านการใช้มาค่อนข้างมากก็ ผิวนี่ก็จะยับเยินนะฮะผิวก็จะยับเยิน เหรียญไหนที่ผ่านการใช้งานน้อยหรือถูกเก็บไว้อย่างดีจากนักสะสมท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยเหรียญนั้นก็ จะมีสภาพผิวที่ค่อนข้างดี ก็อาจจะได้ราคาฮะตกลงกันก็ราคาก็จะสูงกว่าเหรียญที่ยับเยินมา ฉะนั้นอย่างช่องป.ปลาเช่นเดียวกันนะฮะช่องป.ปลาเนี่ย รับซื้อนะท่านผู้ชมยกตัวอย่างสามเหรียญนะฮะ ป.ปลาก็จะซื้อราคาไม่เท่ากันนะฮะราคาไม่เท่ากัน เพราะเหตุใดท่านผู้ชมเพราะว่า เหรียญห้าบาทยกตัวอย่างปีนี้นะฮะ สามเหรียญเนี่ย สภาพผิวนะท่านผู้ชมสภาพผิวเนี่ยจะ ผ่านการใช้งานไม่เท่ากันอย่างที่ป.ปลาบอกไปข้างต้นนะฮะ ยกตัวอย่างเอา ตัวอย่างเหรียญนี้นะฮะ ตัวอย่างเหรียญนี้เป็นสภาพผิวถ้าดูเผินๆนะจะเงานะฮะจะเงา ถ้า นักสะสมใหม่ๆเอาใหม่ๆเลยนะป.ปลาเองก็ไม่ใช่ว่าช่ำชองเท่าไหร่แต่บอกว่าถ้านักสะสมใหม่ๆเนี่ยดูแล้วนะเห็นเหรียญนี้ปั๊บเนี่ยยกตัวอย่างนะฮะโอ้โหเหรียญนี้ ยังมีน้ำเงาจับอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะฮะน้ำเงาจับอยู่เลยประมาณนี้ก็ตกลงราคากันซื้อขายนะจับมาในราคาที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะ อย่างสามร้อยถึงห้าร้อยก็จับจับมาถึงห้าร้อยบาทอะไรประมาณนี้ และเหรียญนี้ไปดูอ่าเกิดคู่กันสองเหรียญใช่ไหมท่านผู้ชมอ่า ถ้าคนดูไม่ค่อยจะเป็นนิดนึงนะฮะก็จะเลือกเอาเหรียญนี้ราคาแพงไว้ก่อนแต่เหรียญนี้ดูเก่าๆประมาณนั้นก็ จะไม่อยากจับนะถ้าจับก็จะจับเหรียญนี้ถ้าอย่างนี้สามร้อยไม่จับนะฮะ จะจับเหรียญนี้เพราะว่าสภาพยังใหม่ดูดี แต่บางครั้งบางคราวก็ท่านผู้ชมฮะอย่างตัวปอปาเองเนี่ยฮะก็ถ้าให้ปอปาดูอย่างเหรียญเข้ามาเนี่ย เหรียญเข้ามาเนี่ยแต่บางครั้งท่านผู้ชม กว่าจะมาถึงปอปอปอปาเนี่ยก็ น้องแอดมินเขาก็ตกลงกับเจ้าของเหรียญไปแล้วก็ส่งรูปมาทางไลน์ฮะบางครั้งนะดูรูปในไลน์เนี่ย ก็ไม่ชัดเจนเหมือนเรามาส่องกล้องดูนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าสามเหรียญนี้นั้น ถ้าสภาพผิวดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้ สภาพผิวดีที่สุดนะฮะ ก็คือบวกลบคูณหารเนี่ยดูรอบเหรียญนะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยอย่างปอปานี่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องน้ำเอ เงาเงานะฮะปอปาจะซื้อเหรียญจะดูเหรียญให้ราคาเหรียญไปเนี่ย ก็จะ ดู สภาพผิวก่อนดูสภาพผิวก่อนฮะ ก็คือปอปาก็ใช้ประสบการณ์นะอย่างเหรียญเนี้ยอย่างเหรียญท่านผู้ชมถ้าส่องกล้องดูแล้วนะฮะเขาก็ไม่มีความแตกต่างจากเหรียญนี้สักเท่าไหร่ ถ้าบูพูดจริงๆนะฮะสองเหรียญนี้ผิวจะมีรอยขีดข่วนมากกว่าเหรียญนี้นิดหนึ่งถ้าดูภาพรวมนะฮะสำหรับตัวปอปาอ่ะทีนี้มายกตัวอย่างว่าเหรียญนี้ปอปาอาจจะรับเข้ามาแค่สามร้อยห้าสิบ เหรียญนี้อาจจะสี่ร้อย ถ้าเหรียญนี้เลยก็ถ้าเกิดตามปอปาดูนะฮะ ถ้าดูเนื้อในเนี่ยถ้าสวยกว่าเนื้อในสวยกว่าตัวหนังสือยังคมกว่าไม่มีร่องมีรอยมีอาจจะน้อยประมาณนั้นนะฮะ รูปเหรียญทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังนี่ก็จะจะคม ยังเหลือความคมชัดกว่าร่องรอยน้อยแต่เหรียญนี้แต่ดูสภาพเก่าดูสภาพเหมือนเก่า นะท่านผู้ชมผ่านกาลเวลานานนะก็จะสภาพเก่า แต่ถ้าเหรียญนี้ใช่ไหมฮะเกิดดูเหรียญนี้แล้วโอ้โหน้ำเงาจับนะครับความมันยังจับแวววับฮะแต่เราไปส่องกล้องดูจริงๆดูใกล้ๆเนี่ยเขาอาจจะมีรอยฮะมีรอย ตัวหนังสืออาจจะมีรอยและขาด ขาดหายไปไม่ตัวหนังสือไม่เต็มใช่ไหมเพราะมีรอยขีดข่วนผ่านการใช้งานมา ถ้าอย่างปอปาดูเองเนี่ยปอปาก็ส่วนตัวของปอปานะปอปาก็ จะดูในสภาพผิว นะนะ ดูในสภาพผิว บางทีปอปาจับมารับมาจากเป็นรายการที่ขายให้นะ รับมาปั๊บยกตัวอย่างมีสามเหรียญเนี่ย คือ เหรียญนี้ปั๊บถ้าปอปาดูความใหม่เขายังมากกว่าเหรียญนี้ใช่ไหมฮะดูคมวับสวยกว่าแต่ปอปาไปส่องดูแล้วเนี่ยอย่างปอปารับมาสามอ่ายกตัวอย่างสี่ร้อยนะ ยกตัวอย่างนะท่านผู้ชม ปอปารับมาสี่ร้อย เหรียญนี้ รับมาสี่ร้อยเท่ากันอะไรประมาณเนี้ย เหรียญนี้ปอปาก็จะขายไปยกตัวอย่างนี้สมมุตินะก็อาจจะขายไปรับมาสี่ร้อยจะขายไปห้าร้อยถ้าเหรียญนี้ รับมาสี่ร้อยเช่นเดียวกันแต่ปอปาไม่รู้ว่าต้องมาถึงมือปอปาก่อนแต่น้องเขาตกลงกันแล้วเนี่ยปอปาก็อาจอาจตัวนี้ขายไปห้าร้อยตัวนี้ก็จะเป็นห้าร้อยห้าสิบอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ แต่แฟนๆที่ขอถ่ายรูปไปเนี่ยบางครั้งเขาก็เขาเก่งนะเขาก็จะดูออกเหมือนปอปาว่าอ่ะงั้นเอาเหรียญนี้นะอืมอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคนยังไม่ช่ำชองจริงก็จะดูเหรียญเงาใช่ไหมดูเหรียญเงาปั๊บเปรียบเทียบเหรียญนี้อ่ะราคาเท่ากันยกตัวอย่างฮะราคาสูงกว่ากันห้าสิบบาทเอาเหรียญไหน หรือราคาตั้งไว้เท่ากันเนี่ย เขาก็จะเลือกเหรียญนี้ฮะที่ปอปาสังเกตนะเลือกเหรียญนี้เพราะนั้นเขายังมีความมันมีความแวววาวฮะ แต่ที่จริงแล้วท่านผู้ชมเนื้อในที่ดีที่สุดบางครั้งก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ อะไรประมาณนั้นแต่อย่างปอปารับมาเนี่ยน้องเขารับมาแล้วว่าตกลงราคาก็ให้อย่างนั้นอย่างนี้ไปแต่ปอปามาดูที่มีสามเหรียญเปรียบเทียบเนี่ยปอปาก็จะมาดูเนื้ออีกทีหนึ่ง ครับดูผิวของเหรียญอีกทีเนาะ นี่คือวิธีการของปอปาเล็กๆน้อยๆมาฝากแฟนๆรายการนะฮะฉะนั้นบอกแฟนๆรายการว่า ถ้าปอปาได้นั่งอยู่ที่ทำงานเองเนี่ยเหรียญ เหรียญที่ส่งมา ปอปาจะส่องกล้องดูที่สภาพผิวแล้วก็จะกำหนดราคาให้น้องเข้าไปว่าอันนี้ซื้อได้ประมาณนี้นะยกตัวอย่างอันนี้ได้สามร้อยห้าสิบนะ อืม อันนี้ได้ห้า สี่ร้อยห้าสิบนะ อันนี้ได้สี่ร้อยนะก็คือปอปาจะดูตามสภาพผิวฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ขายเหรียญให้ปอปาหรือว่าผู้จะซื้อเหรียญต่อเนี่ย ก็อาจจะเข้าใจปอปาวันนี้ว่าทำไมปอปา ซื้อเหรียญที่ใหม่กว่าดูซิว่าสองเหรียญที่วางอยู่เนี่ยทำไมขายให้หนูโอ้ยเหรียญที่สวยๆขายหนู อย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะที่จริงแล้วปอปาจะดูตามสภาพผิวเมื่อวานขายหนูแค่หกร้อยยกตัวอย่างฮะวันนี้เหรียญนี้เก่ากว่าเมื่อวานอีกทำไมถึงขายหกร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่บางครั้งก็เป็นความเข้าใจคาดเคลื่อนกันนะฮะแต่ปอปานั้นส่งไปตามผิวแต่ก็ ก็ขึ้น ขึ้นอยู่กับคนที่จะซื้ออีกทีหนึ่งนะคนที่จะแบ่งปันไปสะสมมาท่านผู้ชมนะก็ไม่เป็นไรอันนี้เราเล่าสู่กันฟังครับเล่าสู่กันฟัง ครับท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่สอง จำนวนการผลิตก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญใครมีนะฮะใครมีก็ ติดต่อช่องของปอปานะฮะ ปอปาเริ่มซื้อเข้า ตั้งแต่ เหรียญหนึ่งก็ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สวยจริงๆก็ห้าร้อยท่านผู้ชม สวยจริงๆก็ห้าร้อยคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะฮะ สามร้อยห้าสิบถึง สี่ร้อยจนไปถึงห้าร้อยบาทปอปาจะซื้อดูตามสภาพผิวนะฮะ ดูตามสภาพผิวเพราะปอปาซื้อมาถูกเนี่ยปอปาเพราะผิวไม่ดีปอปาก็ขายออกอีกนะไม่ใช่ว่าปอปาซื้อมาขายเท่ากันนะฮะเพราะว่าคนที่ซื้อต่อปอปาเนี่ยบางทีเขาดูเขาช่ำชองเขามีประสบการณ์มากกว่าปอปาด้วย อันนี้ปอปาเชื่อตรงนั้นฮะฉะนั้นก็ฝากบอกแฟนๆเจ้าของเหรียญว่า ถ้าสภาพผิวว่ามีรอยมากๆทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยปอปาก็จะซื้อถูกลงนะฮะเพราะปอปาก็จะไปขายถูก ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อต่อปอปาเอาไปสะสมเนี่ยยังไงเขาก็รู้ฮะเขาอาจจะเก่งกว่าปอปาด้วยซ้ำฉะนั้นการซื้อเหรียญที่เป็นเหรียญที่มีราคาหายากครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญอ่า จะเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกหรือเหรียญ สิบบาทปีสามหนึ่งที่หายากติดอันดับที่หนึ่งเนี่ย เหรียญอยู่ในในหมวดเนี่ยปอปาจะดูผิวนะท่านผู้ชมปอปาจะดูผิว โอเคนะนะใครมีก็ ติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญอ่ะนิดนึงเป็นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งหรือว่าน้องๆเหรียญปีสามหนึ่งหรือเหรียญสิบอ่าเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะฮะก็ลองติดต่อช่องของปอปาดู คลิปนี้นานแล้วนะปอปานั้นก็คงจะ ขอลาแฟนๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยพบค่อยเจอกันใหม่ฮะเรายังพบกันอยู่ทุกวันทุกวัน สุขสวัสดีเป็นของแฟนๆรายการทุกท่านฮะรักษาสุขภาพสวัสดีครับ